อืม ลูกไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนดู
มาเริ่มตอนเช้ากับภารกิจซักผ้าให้พ่อ
ทำอีกนะ ซักผ้าเสร็จเดี๋ยว
อันนี้ก็คือไม่ได้ซักให้ฟรีๆนะคะ เขาจะมีการจ้างซักว่าตอนนี้จุนกำลังเก็บเงินนะคะเพื่อที่จะไปซื้อปืนฉีดน้ำไปเล่นสงกรานต์นะคะ
เพราะ อ๋อจะไหว
ปืนฉีดน้ำที่เขาอยากได้ก็คือปืนฉีดน้ำแบบแบบไหนแบบไหนเหมือนจะเป็นไฟฟ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
โอ้โอ้ ไหวเหรอลูก ใจเย็นใจเย็นระวัง
นั่นนะ
แหละเขาก็เลยรับจ้างทำสิ่งต่างๆภายในบ้านช่วงนี้ก็คือเป็นเงินเป็นทองไปหมดเขามีความตั้งใจมากโดยที่ไม่ให้เรา
เขานะ
ไหวไหม
ช่วยเลย เพราะว่าถ้าเราช่วยเราก็ต้องได้ส่วนแบ่งจากเงินค่าจ้างใช่ไหมเขา
แม่ช่วยไหม
ใช่ไหมล่ะ
ก็เลยจะทำเองทุกทุกอย่างนะ มาคอยดูกันว่าเขาจะทำเองได้ทั้งหมดหรือเปล่า ก็ยังเติมน้ำยาเองไม่ได้นะ เดี๋ยวจะเลอะเทอะกันไปหมดเราก็มาช่วยนิดๆหน่อยๆนะ แต่นอกนั้นเขาก็ทำเอง
เมื่อกี้หนูทำ
อืม โอ เค
ระหว่างรอซักผ้าก็เดี๋ยวไปซื้อไก่ย่างมากินกันนะ เป็นร้านโปรดของน้องจุนเลยนะ วันหยุดทีไรเขาก็จะ request ร้านนี้ตลอดเลยนะ จะเป็นไก่ย่างร้านประจำที่อยู่ข้างวัดป่าสูงเนิน
เราไปไหนกัน
ที่ไก่ย่าง
อืมใส่เบลต์ ใส่อย่างนี้เหรอลูก ไหม มีทั้งปีกทั้งตัวเลย อืม ปีกเหรอ
มันขายเป็นไม้ละชิ้นเดียวอะมีไหม
ไม้ละสองสามชิ้นลูกปีกอ่ะอืมอะไรนะลูก
แบบหอมชื่นใจเลยได้กินแบบหิว
หิวเลยเหรอ
อยากกินแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวพอดีแหละไปกินรอซักผ้าเนาะ อ่ะใส่เบลต์ลูก ทำอะไรลูก หืม ทำอะไร หนูทำอะไรครับ เอาเสื้อผ้าไม่ถึง แม่เอาให้มา
อ่ะไม่ยอมให้ทำด้วยเลย ไม่ยอมให้ช่วย เพราะว่ากลัวเงินน่ะจะแบ่งมาให้ทางแม่ไง เขาแบบอยากเก็บไว้เยอะๆคนเดียว
มาเอาให้ไม่คิดตังค์หรอก มา ให้หันไปแบบนี้นะ
แม่ต้องให้หนูสองร้อยเหมือนเดิม
เออเอออ่ะนี่แบบนี้โอเคไหม นี่นะ นี่พอเวลาตากมันจะเป็นแบบนี้ลูก นี่ อ่ะลอง
ก็หนูก็เคยช่วยพ่อตากแล้ว
อืม มันต้องหันทางไหนวะ เออ นั่นแหละ ปึ๊บอ่า อันสีไอ้แข็งๆอะตากกางเกงอ่อนๆตากเสื้อ นี่ อ่ะเดี๋ยวแม่แยกไว้ให้ อ่าไป ตากเลยลูก เดี๋ยวแม่กินกาแฟรอ
ช่วยหนูได้ไหม
เอาเดี๋ยวแม่กินกาแฟรอแป๊บเดียวมันไม่เยอะ
สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมาช่วยนะทุกคน เพราะว่ากางเกงเขาจะยังตากไม่เป็นนะ
ต้องจุ่มน้ำจิ้มด้วย
ตากเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มานั่งกินไก่ย่างกันไก่ย่างร้านนี้ก็คือ the best มากๆ เป็นไก่ย่างวิเชียรที่ขายอยู่ที่โคราช บอกเลยว่าน้ำจิ้มเด็ดมาก
ค่ะ
เป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกที่รสชาติแบบแซ่บพอดีมาก
อืม
จิ้มกับไก่แซ่บมากทุกคน รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็จะมีความเผ็ดเข้ามานะ ปกติหน่อนจะสั่งเป็นตัวแต่วันนี้ก็เปลี่ยนเป็นปีกมา
จุนครับพ่อฝากค่าซักผ้าไว้ให้ ขอบคุณครับก็ลูก
ขอบคุณครับ
<laughs> เอาไปเก็บไว้นะ อยากกินชาแตงโม แต่ไม่มี ลองอันอื่นไหมลูก
เซเว่นอื่น
เอาอย่างอื่นไหมลูก แม่อยากกินอันเนี้ย เอาให้แม่หน่อย ใช่ค่ะ เออ อันนั้นแหละลูก ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นตอนเย็นก็มาปล่อยพลังกับเพื่อนๆที่บ้านเหมือนเดิม มีทั้งเพื่อนพี่น้อง ตรงนี้ทุกเย็นก็จะเป็นการรวมตัวของแก๊งเด็กมาวิ่งเล่นกันทุกคน
เอา เอา เออ เอา เออ เอา อีแม่เป้งนั่นก็มา ลากมา เออ เอา
มา มื้อเย็นแซ่บๆ พอบ้านโทรมาว่าวันนี้จะกินอะไร นึกได้อย่างเดียวคือตอนนี้ยำปูม้าที่บอกเลยจานนี้หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นซื้อที่ตลาดสิริพลาซ่าที่สูงเนินหลังบริษัทจีเกต
ซื้อ
ถ้าใครมาแถวนี้แวะมากินนะทุกคนกินข้าวมาแล้วก็มากินไก่ทอดอีกรอบหนึ่งนั่งดู
เด็ก นั่ง
YouTube จุ๊บจิ๊บจ๊อบแจ๊บกับแม่ แล้วก็นั่งกินด้วยกันนะ กินไปดูไปเพลินๆเมาท์มอยกันไปตอนนี้เขาเป็นช่วงเวลาที่คุยเก่งมากทุกคน ทั้งคุยทั้งตอบคำถามทั้งถามนู่นถามนี่ถามสงสัยเยอะแยะไปหมด น่าจะเป็นช่วงอายุของเขาที่กำลังแบบว่าช่างพูดช่างจาช่างคุยคุยไปเรื่อยถามไปเรื่อยเมาไปเรื่อย ความสงสัยก็จะเยอะตลอดทุกสิ่งทุกอย่างสงสัยไปหมด
อะไร
Apple Cider Vinegar
คืออะไร
นี่มันคือไอตัวที่เป็นแอปไอ้น้ำส้มสายชูแอปเปิลเออ แต่มันเป็นแบบนี้ไง
น้ำเย็นไหมจับดิ เย็นไหม
เย็นนิดหน่อยค่ะ
กินบ้าง
ไม่ได้ค่ะ กินข้าวก่อน อุ้ย เนี่ย เปื้อนแม่ไหมคะลูก
ตอนนี้กินอะไรที่ตัวเองไม่เคยกินตั้งเยอะแยะแล้วเนี่ยลูกวันเนี้ย เก่งมากเลย น้ำพริกหมูเอยไข่ต้มเอย
ยอมแพ้ร้อนขนาดหนูยังกินเลย
กินอันไหน
แม่ไม่กินอันอื่นแม่ไม่กินไม่เป็น แต่หนูเลือกกินหมด
อืมเหรอจ๊ะ อืม อืม อร่อย ไส้ไก่
แม่ถ่ายไว้ตลอดเลยหนูจะดู
ครับ อืม
การ์ตูน
อืม
อืม
อืม ลูกไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนดูสิ กินข้าวคลุกกับน้ำพริกหมูแล้วก็ไข่ต้ม ครั้งแรก ครั้งแรกครั้งแรกตื่นเต้น นี่ก็คือผลของการไม่ต้องห่อข้าวไปกินไปกินกับเพื่อนกินกับโรงเรียนก็จะกินหลากหลายขึ้นนะจ๊ะ
น้ำหนัก
อร่อยไหมลูกอืมข้าวคลุกน้ำพริกหมู แล้วก็ไข่ต้ม โอ้โหจูนแม่ดีใจน้ำตาจะไหล <laughs> ดีใจ อร่อยไหมคะลูกอืม อืมกินให้หมดนะลูก
เพื่ออะไร
เอา
ขอบคุณครับ
อืม เอาตังใส่กระเป๋า อย่าลืม คนมันหล่อเนาะ
โอเค